สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับในเรื่องราวแรกในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของข่าวคราวของการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับก็ได้มีการเคลื่อนขบวนพระบรมศพของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับไปยังพระบรมมหาราชวังโดยออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอังรีดูนังจากนั้นก็เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนพระรามสี่มุ่งหน้าแยกสามย่านนะครับเมื่อถึงแยกสามย่านเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพญาไทเมื่อถึงแยกพญาไทเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาแล้วก็เดินทางผ่านบริเวณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ เก้าศูนย์หนึ่ง แลนด์และก็วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะครับและในส่วนของสำนักพระราชวังก็ได้มีการประกาศสำนักพระราชวังเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโดยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ หนึ่ง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย สอง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทีนี้ไปติดตามเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับจัดการฝึกซ้อมนักแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษนะครับเตรียมพร้อมสู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีตอนสัตยาพาลีนะครับในช่วงระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ โดยเรื่องราวนี้ครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับได้ทำการฝึกซ้อมนักแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษนะครับที่บริษัทบ้านริกจำกัดนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีนะครับโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาตินะครับเป็นผู้กำกับการแสดงซึ่งก็ได้กล่าวถึงการแสดงในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณและก็ความสามัคคี แสดงให้เห็นถึงหากไม่มีความกตัญญูรู้คุณเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความหายนะตามมาเนี่ยมากมายนะครับยกตัวอย่างถึงทรพีครับซึ่งเป็นคนที่เก่งที่มีเทวดาประจำกายคุ้มครองดูแลอยู่นะครับแต่ไม่สำนึกในบุญคุณจึงก่อให้เกิดผลเสียเนี่ยตามมานะครับรวมถึงการเสียสัตย์ของพญาวาลีวานรผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินเป็นที่มาของเรื่องราวมากมายสำหรับตอนสัตยาพาลีนะครับ มีการจัดแสดงเนี่ยจำนวนถึง สิบ ฉากด้วยกันนะครับซึ่งการซ้อมในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการอุ่นเครื่องให้สื่อมวลชนได้มีการเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะไปรับชมกันด้วยซึ่งในฉากพาลีรบกับทศกัณฐ์นะครับซึ่งแปลงเป็นปูยักษ์เพื่อหวังสังหารองคตในพิธีลงสงฆ์แต่ถูกพาลีเนี่ยจับได้แล้วก็มีการทำการซ้อมนะครับฉากพาลีรบสุครีพนะครับรวมถึงซ้อมการขึ้นรอกสลิงของหนุมานชมพูพานนิลนนท์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเอกของเรื่องให้เกิดความพร้อมต่อการแสดงอย่างสมบูรณ์แบบนักแสดงและทีมงานเนี่ยก็ได้ฝึกซ้อมการแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษนะครับรวมถึงการขึ้นรอกสลิงจนเกิดความคุ้นชินเพื่อที่จะสามารถถ่ายทอดการแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งทำการแสดงโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือการร่ายรำที่งดงามถูกต้องตามจารีตการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีตอนสัตยาพาลีนะครับเป็นเรื่องราวของพญาพาลีวานรผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินนะครับซึ่งเสียคำสัตย์เพราะความหลงผิดแต่ภายหลังระลึกได้จึงสำนึกแล้วก็ยอมรับโทษนะครับก็ชี้เห็นคุณของความกตัญญูแล้วก็โทษของความไม่รักษาสัตย์นะครับและก็กล่าวถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ต้องตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณการต่อสู้ของทศกัณฐ์และพระรามหรืออวตารของพระนารายณ์เนี่ยนะครับก็ย้ำให้มั่นใจว่าผู้ที่มีจิตใจชั่วร้ายแม้จะมีอิทธิฤทธิ์มากมายปานใดก็ไม่สามารถดำรงตนไปได้นานฝ่ายผู้ยึดมั่นในธรรมะแม้จะเผชิญอุปสรรคใดๆเนี่ยก็จะชนะฝ่ายอธรรมเสมอส่วนเรื่องราวจะสนุกเข้มข้นอย่างไรเนี่ยนะครับความพิเศษของฉากจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนั้นติดตามรับชมได้นะครับในการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลีเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับสนใจก็สามารถที่จะจองบัตรกันได้นะครับบัตรราคาตั้งแต่ สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาท หกร้อย บาทแล้วก็มีรอบนักเรียนเนี่ยราคาสองร้อย บาทด้วยกันนะครับ สำหรับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับดำเนินการจัดแสดงโขนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายแขนงนะครับในการแสดงโขนโดยสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินงานก็คือพระราชดำรัสเกี่ยวกับการอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินนะครับก็นับเป็นความโชคดีของคนไทยและประเทศไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนอย่างเอาพระทัยใส่ทุกมิตินะครับความพิเศษของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็คือการรวบรวมองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทุกสาขานะครับทั้งโขนละครดนตรีคีตศิลป์ร่วมกันทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะทุกขั้นตอนนะครับทำด้วยความประณีตนะครับการแสดงจึงออกมางดงามโดยนักแสดงซึ่งเป็นเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกและได้ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญจากครูผู้เชี่ยวชาญเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสฝึกฝีมือนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสในการแสดงความสามารถตามที่ถนัดอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยเป็นผู้ร่วมรักษาและก็สืบสานศิลปะการแสดงโขนสมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ Kick Off นะฮะในแคมเปญหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอนะครับเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีแล้วก็เรียกว่ามีการโชว์เรื่องของการนัดหมายออนไลน์เนี่ยสี่คลินิกในโรงพยาบาลสี่เขตสุขภาพนะครับก่อนที่จะเดินหน้าพร้อมกันทั่วประเทศในเดือนมกราคมปีหน้านะครับโดยทางด้านของนายพัฒนชัยพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการ kick off นะฮะในแคมเปญสาธารณสุขยุคพัฒนาหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีนะครับที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่านโยบายหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อยกระดับให้บริการทางการแพทย์ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับมาช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนในการเข้ารับบริการและก็ช่วยลดภาระงานของบุคลากรอย่างเช่นการจองคิวรับบริการผ่านระบบออนไลน์แจ้งเตือนนัดหมายบริการการแพทย์ทางไกลนะครับออกใบนัดหมายใบส่งตัวอิเล็กทรอนิกส์รับยาทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทางไรเดอร์เป็นต้นนะครับโดยดำเนินการควบคู่กับการพัฒนาแอปพลิเคชันหมอพร้อมให้เป็นซูเปอร์แอปนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติงานใช้ระบบบริหารเชิงยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมทั้งประเมินผลความพึงพอใจระบบบริการแบบออนไลน์นะครับเบื้องต้นนี้มีการนำร่องในโรงพยาบาลของสี่เขตสุขภาพนะครับได้แก่เขตสองโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกเขตห้าโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีเขตหกโรงพยาบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการและที่เขตสี่นะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง โดยจัดให้มีระบบนัดหมายออนไลน์อย่างน้อยเนี่ยสี่คลินิกบริการอย่างเช่นทันตกรรม นวดแผนไทย ฝากครรภ์รวมไปถึงวัคซีนกายภาพบำบัดเบาหวานความดันโลหิตสูง คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ และก็รวมถึงพรีเมียมคลินิกเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะขยายครอบคลุมทุกโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในช่วงเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือปีใหม่ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้เปิดเผยด้วยนะครับว่ากิจกรรม Kick Off ในครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของระบบบริการสุขภาพดิจิทัลนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการยกระดับโรงพยาบาลอัจฉริยะซึ่งมีโรงพยาบาลผ่านเกณฑ์ระดับสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบห้า แห่ง และการอบรมหลักสูตร Digital Health Transformation ของกระทรวงสาธารณสุขที่มีบุคลากรผ่านหลักสูตรแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งในส่วนของการยกระดับแอปพลิเคชันหมอพร้อมเป็นหมอพร้อม plus นะครับซูเปอร์แอปนี้เนี่ยก็จะรวมบริการแล้วก็แอปพลิเคชันเกี่ยวกับสุขภาพไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นระบบ Health Service นะครับ ซึ่งช่วยค้นหาหน่วยบริการ นัดหมายแจ้งเตือนออนไลน์ ประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ บริจาคออนไลน์ บริจาคอวัยวะเป็นต้นนะครับบริการยกระดับสุขภาพภายใต้คอนเซปต์ Health Hits นะครับ อย่างเช่น Lifestyle Medicine แล้วก็รวมไปถึงหมอพร้อมเครดิต ระบบคะแนนและแคมเปญสุขภาพ รวมไปถึง Caregiver นะครับ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการด้านสาธารณสุข อำนวยความสะดวก แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนทุกคนเนี่ยอย่างเท่าเทียม สำหรับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ Kick Off กิจกรรมของเขตสี่ก็มีการดำเนินตามนโยบายหมอไม่ล้าด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการแบ่งเบาภาระบุคลากรใช้ ไอ โอ ที นะครับหรือว่า Internet of Things เนี่ยนะฮะวัดสัญญาณชีพอัตโนมัติเข้าระบบเวชระเบียนตู้บริการอัตโนมัติหรือว่าตู้คีออสเนี่ยนะครับในการอำนวยความสะดวกด่านหน้าตรวจสอบสิทธิ์ออกบัตรคิวลงทะเบียนที่อยู่จัดส่งยาออนไลน์และในส่วนของประชาชนไม่รออันนี้ก็คือให้บริการผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมในการลงทะเบียนและก็นัดหมายออนไลน์ระบบคิวอัจฉริยะเชื่อมต่อทุกบริการนะครับประเมินความพึงพอใจแจ้งผลสุขภาพพร้อมแปลผลนะครับยืนยันตัวตนด้วย Health ไอ ดี เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีด้วยระบบ เอ็ม โอ พี เอช Refer นะครับซึ่งจังหวัดนนทบุรีเองก็เรียกว่ามีการส่งแบบไร้รอยต่อนะครับจากโรงพยาบาลชุมชนถึงโรงพยาบาลศูนย์เชื่อมต่อข้อมูลแล้วก็มารับบริการแบบผู้ป่วยนัดหมายโดยไม่ต้องทำบัตรและคัดกรองระบบติดตามประเมินผลนะครับ ซี อาร์ เอ็ม เกี่ยวกับระยะเวลาการรอคอยและก็ความพึงพอใจของผู้รับบริการด้วยนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับก็ชูนโยบาย Quick Win Big Win นะฮะมุ่งยกระดับการคมนาคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับประชาชนทุกคนนะครับทางด้านของนางสาวมาริกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการมอบนโยบายการดำเนินงานแล้วก็แนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกรมการขนส่งทางบกพร้อมกับตรวจเยี่ยมศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ จี พี เอส นะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า กระทรวงคมนาคมเองเนี่ยนะครับมีนโยบายสำคัญในการพัฒนาและก็ยกระดับการคมนาคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับประชาชนทุกคนซึ่งกรมการขนส่งทางบกเป็นหน่วยงานในสังกัดที่มีความสำคัญในการกำกับดูแลให้ระบบการขนส่งทางถนนมีความปลอดภัยโดยได้มอบหมายนะครับการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนตามภารกิจของกรมการขนส่งทางบกให้สอดคล้องกับนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงคมนาคมโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้นะครับก็คือหนึ่งนโยบายเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนก็คือ Quick Win นะครับได้แก่หนึ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้มีความปลอดภัยตรงต่อเวลาราคาสมเหตุสมผลโดยพัฒนา Digital Taxi Meter นะครับเพื่อสร้างมาตรฐานค่าโดยสารที่เป็นธรรมโปร่งใสและพัฒนา ดี แอล ที One App นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้บริการแอปพลิเคชันของกรมการขนส่งทางบกสองครับให้ความสำคัญสูงสุดกับมาตรฐานความปลอดภัยและก็การให้บริการเป็นไปตามมาตรฐานโดยยกระดับการกำกับดูแลผู้ขับขี่และก็ผู้ประกอบการอย่างจริงจังยกระดับ จี พี เอส Two Way เพื่อกำกับพฤติกรรมการขับขี่ยกระดับการควบคุมและป้องกันอุบัติเหตุพัฒนาการใช้ใบรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อยกระดับการตรวจสอบคุณภาพของผู้ขับขี่แล้วก็รวมไปถึงการจัดอบรมผู้ขับขี่รถขนาดใหญ่ฟรีนะครับ หนึ่งหมื่น คนทั้งภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัติเพื่อผลิตผู้ขับขี่รถบรรทุกที่มีคุณภาพ สามครับดูแลคุณภาพของยานพาหนะในระบบขนส่งสาธารณะให้มีความสมบูรณ์พร้อมให้บริการประชาชนโดยพัฒนาระบบกำกับดูแลสถานตรวจสภาพด้วยเทคโนโลยี ซี ซี ที วี และ เอ ไอ ทั่วประเทศเพื่อการตรวจสภาพรถถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสี่ก็คือลดภาระค่าโดยสารโดยพิจารณาอัตราที่เป็นธรรมทั้งกับประชาชนแล้วก็ผู้ให้บริการต้องไม่เป็นภาระทางการเงินต่อรัฐบาลนะครับด้วยการศึกษาโครงสร้างอัตราค่าโดยสารที่เหมาะสมและก็เป็นธรรมต่อทุกฝ่ายควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการที่มีคุณภาพเนี่ยเข้าสู่ระบบเพื่อเกิดการแข่งขันด้านบริการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็ถือว่าเป็นนโยบายนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับทาง YouTube Rtarf Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ